ได้เยอะมากครับ เพราะเทคนิคพวกนี้ครับเป็นการส่งต่อเราเรียนรู้เพื่อการส่งต่อ ในยุคนั้น <coughs> มองว่าเครือข่ายคือสุดยอด แต่ด้วยเหตุปัจจัยบางสิ่งบางอย่าง ผมไม่คิดจะทำเครือข่ายอีกเลยเพราะอะไรครับ บางบริษัทเปิดขึ้นมาครับ ก็คุยกันเจ้าของโรงงานนายทุนผู้นำมาเปิด วันที่เขาเปิดไม่มีอะไรเลยครับ ท้ายที่สุดเขาก็ร่ำรวยมหาศาลเจ้าของบริษัทรวยแต่เราอะครับ เมื่อเจ้าของมีการเปลี่ยนแปลงไม่รักษาคำมั่นสัญญาที่พูดกับเราเพราะเราเป็นหนังหน้าไฟ เราจะต้องเอาข้อมูลนี้ครับไปคุยกับทีมงาน หลายบริษัทผมเห็นเจ้าของนะครับ ไม่รักษาคำพูดเราก็จำเป็นต้องถอยออกมา จากการที่เขาเป็นแม่ทีมจากการที่เขาเป็นบางบริษัทก็รวยเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ท้ายที่สุดเราอยู่ไม่ได้เพราะผมเองครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับ เห็นไหมครับบริษัทรวยแต่เราอยู่ไม่ได้บางบริษัทเขาเจ๊งครับ เราก็อยู่ต้องเจ๊งกับเขาด้วยใช่ไหม ตอนที่ผมพักอยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆ <coughs> มีหลายบริษัท มาคุยกับผมที่บ้านบางคนก็มาเจ้าของบริษัทก็มา โอ้โหผมบอกพี่ผมเบื่อแล้วผมไม่เอาอีกแล้วครับเครือข่าย เพราะเราเคยสำเร็จแต่รักษาความสำเร็จไว้ไม่ได้ อยู่ดีๆนะครับ ท่านนายพลโทรมา ว่าเจอเหรียญULTRONแล้วเล่าความเป็นมาเป็นไปพาทีมงานไปศึกษาข้อมูลอย่างไรแล้วก็ประกาศว่าจะเป็นเมืองหลวง จากเมื่อก่อนผมไม่มีความรู้เรื่องเหรียญเลยครับ ไม่มีความรู้ครับแต่ผมดูด้วยเหตุด้วยผล โดยเฉพาะการถือครองทรัพย์สินเนี่ยครับ พอดูด้วยเหตุด้วยผลปั๊บ2 เดือนกว่าครับผมไม่ได้โดดเข้าไปทันทีนะครับ2 เดือนกว่า พอดีน้องอุเทนก็เข้ามาแล้วก็รู้จักกันผมรู้จักน้องอุเทนตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มน้อยอายุ18นั่นครับเคยทำงานร่วมกันก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับ ผมก็เลยมองว่าทั้งที่ผมจะวางมือแล้ว ผมก็เลยมองว่า <coughs> วันนี้ ถ้าเราเป็นผู้ให้ที่แท้จริง เรามาเจอโอกาส เรามีข้อมูลมากเพียงพอมีความเชื่อมั่นเพราะวันนี้ผมเองผมเชื่อมั่นในองค์ประกอบในโปรไฟล์ของบริษัทครับ เพราะถ้าดูลึกๆนะครับที่มาที่ไปของULTRONคืออะไร วิศวกรโปรแกรมเมอร์เขามาจากไหนเขามีประสบการณ์อย่างไรแนวคิดของULTRON เขาจะเป็น